ชาวลัคนาและชาวราศีกุมภ์ทุกท่านคะมาฟังกันค่ะ ในช่วงวันที่ 24-30 มีนาคม สัปดาห์นี้ดวงชะตาของท่านจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็คือตั้งแต่วันจันทร์ที่ 24 มีนาถึงวันอาทิตย์ที่ 30 มีนาคมนั่นเองนะคะ ท่านจะโชคดีหรือว่ามีเรื่องน่าเบื่อหน่ายเกิดขึ้น นะคะ การงานลื่นไหลดีไหมมารับฟังกันได้เลยค่ะ การงานของ ชาวลัคนาและชาวราศีกุมภ์ในช่วงสัปดาห์นี้นะคะ เป็นช่วงที่งานของท่านนั้น ไปได้เรื่อยๆนะคะ งานไม่มีปัญหาอะไรมาก คือพูดได้ง่าย ถ้ามีงานที่อยู่ในมือนะคะ และท่านกำลัง ตั้งใจว่าอยากให้งานนี้เสร็จในช่วงสัปดาห์นี้ งานจะเสร็จทันกำหนดเวลาส่งอย่างแน่นอนนะคะ ถามว่ามีงานแทรกงานเร่งงานด่วนเข้ามาไหม ก็มีอยู่บ้าง มีงานแทรกเข้ามาบ้างประปราย แต่ไม่ถึงขั้นงานยุ่งและวุ่นวาย แต่ สิ่งที่จะเป็น อุปสรรคต่อท่านก็คือคนรอบข้างบางคนมากกว่านะคะ ที่จะคอยนำเรื่องจุกจิกกวนใจมาให้กับท่าน คือจะมีคนมาจู้จี้ การทำงานของท่าน หรืออาจจะมาพูดในสิ่งที่ท่านไม่อยากรับรู้ คือพูดได้ง่ายณตอนนี้ไม่พร้อมที่จะฟังขอทำงานก่อนได้ไหม แต่ก็ยังมีคนพยายามที่จะเซ้าซี้อยากฟังอยากนู่นนี่นั่นอยากจะเล่าให้ท่านฟังนะคะ ท่านจะมีความรู้สึกว่าเซ็งเซ็งเบื่อเบื่อคนรอบข้างการทำงานยังคงเป็นไปได้ด้วยดีนะคะ นับว่ามีข่าวดีด้วยซ้ำไป เพราะว่าท่านจะมีการจบจากงานบางงานและจะได้เริ่มต้นทำงานใหม่ทันทีนะคะ หากมีการเจรจาต่อรอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามจะประสบความสำเร็จ เป็นสัปดาห์ที่ท่านอยากอยู่นิ่งๆ อยากอยู่เฉยๆ ไม่อยากวุ่นวายกับใคร แต่อารมณ์ในบางวันก็เหมือนเด็กตื่นขึ้นมาอยากนอนต่อไม่อยากไปทำงาน หรือบางวันก็ อยากไปเที่ยวนั่นอยากไปเที่ยวนี่ ความคิดนี้จะมีเข้ามาเป็นระยะระยะนะคะ ฉะนั้น ท่านจะต้องไม่ทำตามใจตัวเองค่ะ ทำงานในมือให้เต็มที่นะคะ และที่สำคัญเตรียมรับมือเอาไว้ได้เลยนะ งานไม่มีปัญหานะคะ งานจะประสบความสำเร็จ โดยเฉพาะท่านใดที่ทำงานประจำ งานไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวสำหรับท่าน แต่สิ่งที่น่าเบื่อหน่ายสำหรับท่านก็คือว่า คนรอบข้าง และจะมีเรื่องคาดไม่ถึงในเรื่องของการมีเหตุคาดไม่ถึงเกิดขึ้นในเรื่องของการงานด้วยนะคะ ฉะนั้น ช่วงนี้ขอให้ท่านตั้งใจทำงานให้เต็มที่นะคะอย่าทำอะไรตามใจตัวเองนะ ให้ทำงานให้เต็มที่ได้รับมอบหมายให้ทำงานอะไรก็ตามทำให้เต็มที่อย่าบ่นอย่าเถียงผู้หลักผู้ใหญ่นะคะก้มหน้าก้มตาทำไปเพราะว่างานจะมีการเปลี่ยนแปลงโดยที่ท่านนั้นไม่ทันตั้งตัวนะคะจะมีข่าวบางอย่าง เกี่ยวกับงานของท่าน อาจจะเป็นข่าวดีหรืออาจจะเป็นข่าวที่ทำให้ท่านนั้น แอบวิตกกังวลใจนิดๆนะคะฉะนั้นการทำงานอย่าทำตามใจตัวเองนะคะช่วงนี้ท่านจะต้อง ทำงานให้มากพูดให้น้อย พยายามอย่ามีปากเสียงกับคนรอบข้างเพราะตัวท่านเองก็ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ขี้เบื่อนะคะไม่ชอบให้คนนั้นคนนี้มาก้าวก่ายไม่ชอบให้คนมาจู้จี้จุกจิกกับตัวท่านโดยเฉพาะท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขายท่านใดที่ทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมในช่วงสัปดาห์นี้สิ่งที่ท่านจะต้องมีคือ ใจเย็นให้มากขึ้นอย่าปากไวนะคะ นอกนั้นไม่มีปัญหาจุดอ่อนของท่านอยู่ที่หัวร้อนปากไว นะคะไม่พอใจใครท่านจะพูดออกไปเลยไม่อยากทำอะไรท่านก็จะพูดออกไปเลยฉะนั้นท่านจะต้องไม่ปากไวใจร้อนนะคะการทำงานถือว่า เป็นไปได้ด้วยดีและท่านกำลังคิดวางแผนทำอะไรบางอย่างสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ท่านกำลังคิดวางแผนเกี่ยวกับบางสิ่งบางอย่างมีเรื่องราวในใจของท่านซึ่งเป็นสิ่งที่ท่านไม่สามารถเปิดเผยหรือว่าบอกใครได้อาจจะเกี่ยวกับการงานหรือไม่ก็อาจจะเรื่องส่วนตัวนะคะโดยภาพรวมการงานเป็นสัปดาห์ที่งานจะทำสำเร็จผลงานออกมาดีผู้หลักผู้ใหญ่ไว้ใจแต่อุปสรรค คือคนรอบข้างปัญหาเกิดอยู่ปัญหาบางอย่างจะอยู่ที่ตัวท่านด้วยนะ บางวันก็ขยันบางวันก็ขี้เกียจอย่าทำอะไรเหมือนเด็กนะคะไม่เอานะทำงานให้เต็มที่แล้วจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นมาที่การเงินของท่านกันบ้างค่ะการเงินของท่าน ในช่วงสัปดาห์นี้นะคะ การเงิน ชาว ลัคนาราศีกุมภ์ การเงินในช่วงสัปดาห์นี้ใช้เงินเก่งมากนะ ใช้เงินตามใจตัวเอง นะคะ ใช้เงินเก่งใช้เงินตามใจตัวเองอยากไปไหนไปเลยอยากทานอะไรทานเลยอยากซื้อซื้ออยากใช้ใช้จะเป็นอารมณ์นี้นะคะ ท่านจะหมดเงินไปกับการสิ้นเปลืองโดยเปล่าประโยชน์นะ ถามว่ารายจ่ายประจำของท่านน่ะท่านมีใช้จ่ายไหมมีอยู่แล้วค่ะ มี เงินใช้จ่ายได้คล่องมือนะคะและบางท่านจะเกิดช่องทางใหม่ๆด้วยซ้ำท่านกำลังคิดเรื่องการทำงานหาเงินเพิ่ม เริ่มที่จะอยากจะหาช่องทางใหม่ๆด้านการหาเงินนะคะและค่าใช้จ่ายของท่านมีดวงเสียเงินไปกับสุขภาพด้วยนะคะในช่วงสัปดาห์นี้อาจจะเป็นสุขภาพของตัวท่านเองหรืออาจจะเป็นสุขภาพของใครบางคนภายในครอบครัวของท่านก็ได้นะคะยังไงก็อย่าเพิ่งใช้จ่ายตามใจตัวเองมากให้มีสติในการใช้เงินนิดนึงนะคะโดยเฉพาะท่านใดที่ทำงานประจำมีรายรับเพียงช่องทางเดียวแต่เหนือสิ่งอื่นใดนะคะหากท่านติดขัดมีปัญหาท่านจะมีทางแก้ทางออกเสมอนะคะท่านค่อนข้างที่จะเฉลียวฉลาดในด้านการหาเงินแหละแต่สิ่งที่เป็น จุดอ่อนก็คือว่าใช้เงินเก่งมากนะคะเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ได้นะคะในช่วงสัปดาห์นี้ฉะนั้นถ้าท่านนึกถึงใครอยากจะขอให้ใครช่วยเหลือนะคะก็ให้เข้าไปเอ่ยปากขอความช่วยเหลือเธอค่ะจะสำเร็จแต่โดยภาพรวมแล้วท่านเองก็ ระมัดระวังการใช้จ่ายแหละแต่มันจะมีบางวันที่อยากจะซื้อนั่นอยากจะซื้อนี่หรือบังเอิญเจอแล้วซื้ออยากได้อะไรประมาณนี้มากกว่านะคะ โดยภาพรวมการเงินยังคงหมุนเงินได้นะคะขาดเงินก็จะมีเหตุการณ์ให้ท่านได้เงินจากบางสิ่งบางอย่างค่ะความรักสำหรับคนโสดนะคะ ความรักในคนโสดในช่วงระยะเวลานี้ เป็นคนที่ อยู่เฉยๆก็มีคนเข้ามานะคะคำว่ามีคนเข้ามาจะมาในหลากหลายรูปแบบนะ จะมีคนคือพูดง่ายๆอยู่ที่ไหนใครก็รักคุยกับใครเขาก็รู้สึกดีนะคะความรักในคนโสดท่านจะมีความรู้สึกว่ามีความสุขที่ได้อยู่กับเพื่อนร่วมงานได้อยู่กับคนรอบข้าง ที่ท่านนั้นไว้ใจนะคะคือพูดได้ง่าย ท่านค่อนข้างที่จะมีความสุขในช่วงสัปดาห์นี้ ให้ตัดคนที่ท่านไม่ชอบออกไปนะเพื่อนร่วมงานบางคนท่านก็อยากจะหนีให้พ้นๆคือโดยภาพรวมคนโสดมีความสุขนะคะ มีคนคุยนี่โอ้โหช่วงสัปดาห์นี้รู้สึกว่าจะคุยทีละหลายคนเลยนะมากกว่า1คนขึ้นไปอ่ะ โอ้มีโลกใบที่2ใบที่3เลยนะแต่ท่านก็ไม่คิดอะไรมากหรอกแค่คุยไม่ได้จริงจังนะคะชีวิตสำหรับคนมีคู่สัปดาห์นี้นะคะชาวลัคนาและชาวราศีกุมภ์เป็นสัปดาห์ที่ท่านและคู่ครองนะคะ จะได้ใช้ชีวิตร่วมกันน้อยลงพูดคุยกันน้อยลงเพราะว่าต่างคนต่างก็งานยุ่งทั้งคู่และตัวท่านเองก็มีความรู้สึกว่าอยากให้เวลากับตัวเองต่อให้วันหยุดนะคะท่านก็อยากหานู่นนี่นั่นทำหรือว่าหลังจากเลิกงานและกลับบ้านท่านก็อยากทำในสิ่งที่ท่านชอบนะคะท่านไม่ได้เบื่อคู่ครองแต่ท่านอยากให้ เวลาอยู่ อยากใช้เวลา อยู่กับตัวเองนะคะ เนื่องจากว่าท่านอาจจะมีเรื่องบางเรื่องชาวลัคนาและชาวราศีกุมสัปดาห์นี้ท่านมีเรื่องคิดจริงๆนะคะ คิดวางแผนเพื่ออนาคตข้างหน้า หรืออาจจะคิดเรื่องงานเรื่องเงินก็เป็นไปได้ แต่มีเรื่องให้ท่านคิด แต่สิ่งที่ท่านคิดจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านนะ ไม่ใช่แง่ลบนะ เพราะว่าคำว่าแง่ลบของท่านก็คือคนรอบกายคนที่ไม่ชอบหน้าท่าน ท่านไม่สนใจหรอกท่านเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีจิตใจที่เข้มแข็ง แต่ท่านกำลังคิดเพื่ออนาคตของตัวท่านเองค่ะโดยภาพรวมในช่วงสัปดาห์นี้นะคะ ชาวลัคนาและชาวราศีกุมยังเป็นสัปดาห์ที่ท่านนั้นรับมือกับงานได้ผลงานเด่น แต่อย่าทำอะไรตามใจตัวเองนะคะ ตั้งใจทำงานนิดนึงนะค่ะขออวยพรให้ชาวลัคนาและชาวราศีกุมทุกท่าน ไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็ตาม ก็ขอให้ท่านนั้นประสบความสำเร็จในสิ่งที่ท่านทำอยู่ในช่วงสัปดาห์นี้นะคะกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ